ครับผมเช้านี้ก็ เปิดร้านแล้วนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 7:40 นาทีเนาะ 7:40 นาทีนะครับก็มี FC มารอตั้งแต่เช้านะครับบางคนก็มารอตั้งแต่ตี 5นะครับ วันนี้เรามีเป้าหมายอยู่ที่80คันนะครับวันนี้80คันนะครับ เมื่อวานยังไม่ถึงเป้าเลยนะครับเมื่อวานได้ประมาณ50คันนะครับ เช้านี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ใครที่กำลังเดินทางมาก็มาได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่า เราจะไม่ได้เปลี่ยนยางให้ท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เป้าหมายของเราคือ50คันนะครับเดี๋ยวเราจะไปทักทาย FC เนาะ นะครับอันนี้เป็น อาหารเช้านะครับร้อนๆเลยพี่ลองจับดูสิครับ ร้อนๆเลยอันนี้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อพี่ไม่ต้องรอคิวพอประตูที่เปิดพี่ได้เข้าตั้งได้เลย
ใช่ครับ
โอเคคือผมจะมาสอบถามแต่ละคันเนาะว่าทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เปลี่ยนซีลเฟืองท้ายแล้วถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย
เปลี่ยนซีลเฟืองท้ายน้ำเฟืองท้ายนะครับ
ครับ
อันนี้น่าจะเข้าช่องนี้นะครับเนี่ยอะไรนะช่องทับกลางนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ อันนี้นะประมาณสัก9 โมงเช้าเสร็จ ส่วนคันแดงน่าจะประมาณสัก 8:20 นาทีเสร็จครับ โอเครู้เวลาเสร็จแล้ว แล้วก็คันนี้ทำได้บ้างเลยสวัสดีครับผม
ยางป้ายแดงนะครับ
ยางป้ายแดงเบอร์1956515รถคันนี้ใส่เบอร์นี้ไม่ได้ครับ มันต้องเป็น18560ใช่ครับผมมันจึงกำลังเครื่อง ใส่ได้ครับ เพราะว่ารถคันนี้ใส่ยางผิดเบอร์มานะครับ ก็มาแก้เบอร์ยางเพราะว่าของเรามันเป็นเครื่อง 4A ครับ มันไม่ใช่เครื่อง2,000มันเกินกำลังตัวมันโอเคมาที่นี่ดีแล้วมันหนัก หนึ่งรถคันนี้หนักกินน้ำมัน คันนี้ประมาณ ไม่ถึง9 โมงก็เสร็จแล้วโอ้ ไม่ได้รอนานครับ แล้วคันนี้ครับผม คันนี้ทำอะไรบ้างครับป๋า
ผ้าเบรกเปลี่ยนยาง
ผ้าเบรกเปลี่ยนยาง
เพราะว่ายางเนี่ยซื้อไปอย่างนี้
ครับผม
อันนี้ซื้อไปอย่างนี้
ครับ
แต่มันใช้ไม่ได้
มันเป็นไงบ้างเอ่ย
มันเป็นไงเพราะมันใส่การรถตู้จะมาเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ <laughs>
ก็เลยมาจองคิวก่อน
คันนี้เปลี่ยนยางเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จประมาณ
ไม่ใช่คันนี้เดี๋ยวเอารถมาเปลี่ยนมาจองคิวกำลังมา
มีคันนี้มา อ๋อได้
โอเค
ถ้าคันน้ำมันก็จะเสร็จประมาณ5 โมงเช้า ได้เนาะ
ได้
เพราะว่ามันต้องเจียจานด้วยเปลี่ยนผ้า
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจานนี่ยังเลี่ยม
เยี่ยมก็เปลี่ยนเป็นผ้าไม่ถึง5 โมงหรอก
เปลี่ยนแล้ว โอเค
เอาให้หมดถุงนี้เลย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โหผมได้ถุงเลยนะเนี่ยเต็มถุงเลยอ่ะ
ได้หมดเลย แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้เสร็จก่อนเที่ยงคันนี้เสร็จก่อน9 โมงเช้านี่ก็ก่อน9 โมงเช้า นี่จากถึงที่ก็เสร็จแล้ว คันนี้ครับผมนี่ เอาที่ไหนเอ่ย นี่ทำอะไรบ้างครับ ก็ใส่ของเหลวทั้งหมด ได้ครับน้ำมัน power น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็น้ำยาหล่อเย็น อันนี้ก็จะประมาณเที่ยงนะเสร็จ รอได้อยู่เนาะ กินนี่ไปก่อน อันนี้เสร็จเที่ยงนะแต่คันอื่นก็9 โมงก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวจัดการกรองงานก่อน ครับนี่ทำอะไรบ้างเอ่ย
ผมก็จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง
เป็นน้ำเป็นยาง ได้เอาเป็นลายใหม่เนาะ ได้ ลายใหม่ ได้เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวช่างอาจารย์ที่คนนี้มาอยู่เดี๋ยวพาไปดูของพี่ก็จะมีเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วก็ตั้งศูนย์
แล้วมันยางมันเข้าตัวเลยอ่ะ
น่าจะประมาณ 10 โมงครึ่ง รอได้อยู่นะมากี่คนอ่ะ
ได้ครับได้ครับกับครอบครัวเลยครับ
มา10 โมงครึ่งถึงจะเสร็จโอเค
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วไลฟ์สดไป
4 นาที
4 นาทีแล้วเนาะ แล้วคันนี้ทำอะไรเลยตั้งศูนย์ โอเคสวัสดีไอ้ เห็นโทรมาบอกว่าออกป้ายแดงปุ๊บจะมาตั้งศูนย์เลยใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละ
เอาได้กี่วันแล้ว
เพิ่งออกวันที่12
รถเพิ่งออกมาวิ่งถึง1,000 โลยังครับ
100 โลเอง
FC ครับบอกทุกคนนะว่าถ้าใครซื้อรถรุ่นนี้ป้ายแดงมาอย่าเพิ่งใช้รถเอามาตั้งศูนย์ก่อน ถ้าไม่เชื่อช่างจันนะ แล้วท่านจะเสียยาง
ครับผม
และจะเสียใจด้วย
ว่าแต่ว่ามันไม่มี
เพราะว่ายาง4 เส้นมันแพงกว่าตั้งศูนย์ ออกมาป้ายแดงนะให้ตั้งศูนย์เลยแต่ถ้าเป็นวีโก้รีโวฟอร์จูเนอร์ออกมาป้ายแดงพวงมาลัยเอียง รถป้ายแดงออกมาเอียงนิดหน่อยแต่มันตั้งได้ แต่รถนี้
พวงมาลัย
เอียงด้วยแล้วก็กินยางด้วยกินเยอะมากล้อหน้าด้านขวากินเยอะ ถ้าพี่รอป้าย เขียวหรือป้ายดำก่อนแล้วค่อยมาตั้งศูนย์ยางหมดก่อนพอดี วันนี้พี่คิดถูกแล้วจำมือหน่อยครับโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าแฟนมันธุ์แท้ต้องรู้ว่าจะมา ทำอะไรบ้าง อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ร้อนๆนะพี่
ครับ
ระวังมือพองนะ เพิ่งทำมา
ขอบคุณครับผม
อ่ะ อันไหนต่อนะ
ป๋าทำอะไรไหม
อันนี้ รถคันนี้เสร็จประมาณ9 โมงเช้า
โอเคครับผม
เพราะว่าพี่ได้คิวที่2
ครับ
ของป๋าได้เลย ครับไปดู
เป็นนะให้มันนิ่ม
นิ่ม
มันออกใหม่ๆก่อน
อ๋อ รถคันนี้ไม่ต้องดัดแปลงด้วย คันนี้ ได้
อ๋อไม่ค่อยได้บรรทุกเลยพี่
ไม่บรรทุก ตัวนี้มันเป็นตัวแคปแหนบจะแข็งเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ก็จะเสร็จประมาณ เกือบเที่ยงนะ ใช่ครับ
แล้วจะเปลี่ยนโช้คกี่ตัว
อ่า เนี่ยผมจะไป
คือตามใน
ครับ นี่คนสุดท้ายเนี่ยให้หมดถุงเลย ครับ
พี่ทานก่อนดิอย่าพี่
ไม่เป็นไรผมสั่งมาอีกแล้ว ครับ ผมสั่งมาให้ลูกน้องด้วย อันนี้เราได้เคยสั่งมาให้ FC เรา นะครับ
ดูหลายเดือนแล้วพี่ผมจะตัดสินใจมา
ก็ดูแต่ละคันก็ไม่มี คันที่ทำยากหรือไม่แต่งานแบบพื้นๆสบายๆนะอาจจะดูยากสำหรับเจ้าของรถแต่มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าง่ายนะครับก็ต้องขอบคุณ FC นะที่ติดตามมาดูบรรยากาศวันนี้มีกี่คันแล้ว
จับหนังตัวแล้ว
ไปยืนอยู่ฝั่งรถให้มันเห็นกล้องก่อน ครับ FC ดูครับนี่ครับคันที่หนึ่งครับนี่คันที่หนึ่งนะ คันที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ก็เช้านี้นะรถคันสีแดงตั้งศูนย์คันที่หนึ่งรถป้ายแดงตั้งศูนย์คันที่สองนะครับส่วนคันที่สามจะไม่มีตั้งศูนย์เลยนะครับ งานที่สามนะโอเค
ผมอยู่แถวงามปีหา
เช้านี้มีตั้งศูนย์แค่ 3คันนะครับ
ไม่ได้
คันที่หนึ่งสีแดงมาแต่เช้าเลยมาคันแรกนะครับ แล้วก็ตามด้วยคันนี้กินยางนะครับ แล้วก็คันโน้นด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางนะครับ ก็ FC บางคนคิดว่าโหเห็นลูกค้าเยอะมาแล้วนะครับ
ผมไม่เก่งจริง
กลัวจะไม่ได้ทำเมื่อกี้ผมไปตรวจงานดูแล้วว่าแต่ละคันใช้เวลาไม่นานครับคันละประมาณ1ชั่วโมงนะครับเฉลี่ยนะครับคันละ1ชั่วโมงแต่เรามีช่องทำงานทั้งหมด10ช่อง1ชั่วโมงเราทำได้ทั้งหมด10คัน นะครับ1ชั่วโมงเราทำได้10คันก็คือเรามี10ช่อง1ชั่วโมงได้10คันเท่ากับว่า คันละ10นาทีครับ คันละ10นาทีนะครับเพราะฉะนั้น FC ไม่ต้องตกใจว่าอุ้ยวิ่งผ่านมารถเยอะเดี๋ยววันหลังวันโน้นวันนี้ค่อยมานะครับ
ได้ยินว่าที่นี่ไม่ได้รถลืมขันไม่ได้
ในท่านก็เสียเวลาแล้วเป็นวันหยุดของท่านเนาะก็เข้ามาบริการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางได้เลยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับอย่างหลายๆท่านก็รู้ว่าที่นี่นะครับทำได้80คันต่อวัน FC ก็เลยมากันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย